คลิปก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์สอนพวกเราเกี่ยวกับการใช้ scatter plot เพื่อดูทิศทางของความสัมพันธ์ของตัวแปรสองตัวแปรใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อจำกัดของ scatter plot ก็คือว่ามันไม่สามารถบอกได้อย่างแม่นยำว่าตกลงแล้วนะครับตัวแปรสองตัวนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในความเข้มข้นระดับใดนะเป็นความสัมพันธ์มากสัมพันธ์ระดับปานกลางหรือสัมพันธ์น้อยนะครับมันไม่สามารถบอกได้อย่างแม่นยำดังนั้นนักสถิติเนี่ยก็ศึกษาแล้วก็เสนอสูตรที่ใช้ในการคำนวณนะครับค่าที่บ่งบอกหรือระบุถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรสองตัวแปรค่านี้เราจะเรียกมันว่าค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะครับค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เนี่ยนะมาจากคำว่า correlation นะครับแล้วก็ coefficients คำว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยมาจากภาษาอังกฤษก็คือ coefficient correlation ก็คือว่าสหสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์นั่นเองนะครับดังนั้นเ, เวลาเราจะคำนวณค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เนี่ยประการแรกก็คือว่าเราจะต้องดูก่อนว่าระดับของการวัดตัวแปรที่เรากำลังศึกษานั้นเป็นระดับการวัดแบบไหนซึ่งระดับการวัดที่ต่างกันก็จะใช้ค่าสถิติที่ต่างกันแต่ว่าในบทนี้เนี่ยอาจารย์จะสอนเฉพาะตัวแปรที่ถูกวัดในระดับ interval ขึ้นไปนะ interval กับ ratio scale ดังนั้นก็เป็นตัวแปรเชิงปริมาณทั้งคู่นะครับค่าสถิติที่เราใช้ในการวัดความสัมพันธ์ของตัวแปรเชิงปริมาณทั้งคู่เนี่ยเราจะเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันนะครับค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันโอเคทีนี้ภาษาอังกฤษก็คือ Pearson Product Moment Correlation Coefficients นะครับ Pearson ก็เป็นนักสถิตินะครับถ้าอาจารย์จำไม่ผิดน่าจะชื่อคาร์ลเพียร์สันก็เป็นนักสถิติคนสำคัญสำคัญคนหนึ่งเลยของโลกนี้นะครับที่ศึกษาแล้วก็สร้างสูตรสถิติเพื่อมาอธิบายปรากฏการณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมเนี่ยเยอะแยะมากมายซึ่งสูตรอันนึงที่นิยมใช้มากอาจารย์คิดว่าการวิเคราะห์สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเนี่ยงานวิจัยในฝั่งจิตวิทยานะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคลินิกหรือว่าฝั่ง ไอ โอ เนี่ยจะต้องใช้ค่าสถิตินี้และอาจารย์บอกเลยว่าค่าสถิตินี้เนี่ยสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเนี่ยจะเริ่มต้นให้เราเรียนตั้งแต่นี้ไปจนถึงเราจบ นะครับ ทีนี้ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเนี่ยมันคำนวณเพื่อให้เราสามารถพิจารณาระดับความเข้มข้นของความสัมพันธ์ของตัวแปรสองตัวแปรเชิงปริมาณได้ ซึ่งเอ่อ range ของไอตัวค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยจะอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงบวกหนึ่ง นะครับ นะ ทีนี้คำว่าบวกกับลบนะหมายถึงทิศทางนะถ้าลบ ก็จะเป็น ความสัมพันธ์ทางลบนะหรือ inverse relationship เนาะถ้าเป็นบวก ก็แสดงถึง direct direct relationship หรือความสัมพันธ์ทางบวก นะแล้ว ระดับความสัมพันธ์เราจะพิจารณาจากไหน มันจะเริ่มจากศูนย์ตรงนี้ศูนย์คือไม่มีความสัมพันธ์ นะ ถ้าความสัมพันธ์ระดับน้อยก็จะเริ่มต้นไปเช่นสมมุติจุด จุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มหนึ่งจะเห็นได้ว่าจากภาพนะเป็นสีเขียวอ่อน ไปจนถึงสีเขียวเข้มอันนี้คือระดับของความสัมพันธ์ถ้าเข้าใกล้ศูนย์คือมีความสัมพันธ์น้อยถ้ากลางๆตรงนี้ก็ความสัมพันธ์ระดับปานกลางถ้าเข้าใกล้หนึ่งก็คือมีแนวโน้มที่จะมีความสัมพันธ์ ในระดับสูงหรือระดับมาก ถ้าเต็มหนึ่งเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ทางบวกโดยสมบูรณ์ นะครับ นะ อ่ะทีนี้เช่นเดียวกันทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายนี่ก็คือความสัมพันธ์ทางลบ นะครับเช่นเดียวกันถ้าค่านั้นเข้าใกล้ศูนย์อยู่บริเวณนี้ตรงนี้ก็คือมีความสัมพันธ์ทางลบในระดับน้อยนะแต่ถ้าอยู่ตรงกลางก็คือมีความสัมพันธ์ทางลบในระดับปานกลางแต่ถ้าเข้าใกล้เต็มหนึ่งก็คือเต็มลบหนึ่งเนี่ยก็ถือว่ามีความสัมพันธ์แนวโน้มมีความสัมพันธ์ ทางลบในระดับสูงถ้าถ้าเป็นลบหนึ่งเลยก็คือมีความสัมพันธ์ทางลบโดยสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็คือวิธีการที่เราใช้ในการตีความค่าดัชนีสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเพื่อดูว่าบวกลบคือทิศทางนะแล้วก็ระดับความสัมพันธ์คือถ้าน้อยคือเข้าใกล้ศูนย์ถ้ามากคือเข้าใกล้หนึ่งนั่นเองไม่ว่าจะเป็นบวกหนึ่งหรือลบหนึ่ง นะครับทีนี้ นะ ถ้า เราใช้ scatter plot ในการ plot ทิศทางของความสัมพันธ์เรายังพอจะทำให้เห็นว่าตกลงแล้วเนี่ยนะรูปแบบ นะแล้วก็ทิศทางแล้วก็ระดับความเข้มข้นเนี่ยถ้าเป็น เอ่อไม่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของเกาะกลุ่มแบบเป็นคล้ายๆเงี้ยเป็นคล้ายๆวงกลมเป็นเกาะกลุ่มอย่างนี้ถ้าเราเห็น scatter plot อย่างนี้แสดงว่าความสัมพันธ์เป็นศูนย์ แต่ถ้าเราเห็น จุด dot เนี่ยนะตรงเป๊ะ อยู่ในเส้นเลยนะแสดงว่ามีความสัมพันธ์ทางบวกโดยสมบูรณ์ก็คือค่าที่คำนวณได้จะเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่ง นะแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ ก็คือตรงเช่นเดียวกันแต่มันลงดอยแบบนี้ อันนี้มันขึ้นดอยนะ อันนี้ลงดอยแบบนี้แสดงว่าลบหนึ่งก็คือมีความสัมพันธ์ในทางตรงข้ามแบบสมบูรณ์ นะครับ แต่ถ้ามีความสัมพันธ์ในระดับปานกลาง เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีการกระจายแต่ทำแต่พอให้เราเห็นทิศทางบางอย่างได้ นี้เช่นเดียวกันมีการกระจาย แต่พอทำให้เราเห็นทิศทางบางอย่างได้ นี่ก็จะเป็นการที่เราดูว่าการกระจายนั้นสามารถบ่งบอกนะแนวโน้มของความเข้มข้นของความสัมพันธ์ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ทีนี้ นะในการคำนวณค่าขนาดอิทธิพลที่เราใช้สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเนี่ย นะครับ มันมีหลายสูตร นะ เอ่อสูตรที่ง่ายที่สุด แต่ว่าจำยากหน่อยก็คือสูตรที่อาจารย์จะเอามาให้เราดู แล้วก็ฝึกคำนวณในครั้งนี้ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ เอ่อถ้าเราได้องค์ประกอบพวกนี้นะ แล้วเนี่ย ก็จะ คำนวณได้ไม่ยาก นะครับ อ่ะ R เท่ากับ n คูณด้วย sigma x y ลบด้วย sigma x คูณ sigma y นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก่อนคือทำคูณก่อนใช่ไหม เราทำสองอันนี้ก่อน เราเอาก็เอา n ไปคูณ sigma x sigma y ก่อน แล้วก็ค่อยมาลบทีหลัง ส่วนข้างล่างอย่าลืมว่ามันมี square root อยู่ ซ่อนนะ ดังนั้น ทำก้อนข้างล่างสองก้อนนี้แล้วใส่แล้วคูณกันแล้วก็ใส่ square root นะครับ ก็จะได้ค่า r มานะ โอเค ตัวอย่างการคำนวณนี้เนื่องจากว่าในสไลด์ PowerPoint ของอาจารย์เนี่ยไม่ได้เอาตัว Data มา เดี๋ยวอาจารย์ขอให้พวกเราเนี่ยนะ นะครับ เเปิดหนังสือนะครับ ใครยังไม่มีหนังสือก็ pause ไว้ก่อนเนาะ หนังสือจะอยู่หน้า สองร้อยสี่สิบหก นะครับ ข้อมูล ตัวอย่าง ในที่นี้ก็คือ นักจิตวิทยาการศึกษานะ นะครับ ศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างบุคลิกภาพแบบแสดงตัว กับยอดขาย ในพนักงานเอกชนแห่งหนึ่งจำนวน ห้า คนได้ผลดังตาราง ดังนั้น ในที่นี้ตัวแปร x ก็คือ บุคลิกภาพแบบแสดงตัวนะครับ ตัวแปร y คือยอดขาย เราเก็บมา ห้า คนก็คือ อ่ะ โทษทีครับ อ่า เก็บมา หก คนนะ โทษโจทย์ผิดนะ เก็บมา หก คน นะครับ เราก็ได้คนที่หนึ่งจะคูณคนที่หกก็คือ A B C D E F นะ สิ่งที่เราจะต้องทำ เรา เรารู้คะแนน x เรารู้คะแนน y ละ เราหา ก็คือเราหาการคูณซะก็คือเอา x ไปคูณ y นะแล้วเอา x ไปยกกำลังสองเอา y ไปยกกำลังสองเราทำ product พวกนี้เก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นก็หาผลรวม ซิกมา x เท่ากับ สามร้อยสี่สิบห้า นะ ซิกมา y เท่ากับ แปดร้อยสิบเก้า เนาะนะครับซิกมา xy สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ซิกมา x กำลังสองเท่ากับ สองหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ซิกมา y กำลังสองเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ อ่า สี่สิบสาม หลังจากนั้นอาจารย์จะขอใช้ไอตัวนี้ในการฝึกคำนวณพวกเราเลยก็แล้วกันเนาะโอเค หลังจากนั้นเราจะเห็นได้ว่าเราได้ product ในการคำนวณเรียบร้อยละ เราก็ใช้สติหน่อยก็แล้วกันในการที่จะใช้สูตรนี้ เพราะว่ามันมีทั้งบวกลบคูณหารและถอด root ที่เป็นตัวหารอยู่ข้างล่างนะ โอเค สูตรนี้เก็บมา หก คนใช่ไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หก เนาะ คูณด้วยซิกมา xy ซิกมา xy คือตัวนี้ เราก็เอามาใส่นะครับซิกมา xy ลบด้วยซิกมา x ซิกมา x คือ สามร้อยสี่สิบสอง นะคูณด้วยซิกมา y ก็คือ แปดร้อยสิบเก้าในนั้นไอตัวข้างบนเราทำได้เรียบร้อยละนะครับ ส่วนตัวข้างล่างนะ หารด้วย square root ก้อนแรกนี้คือ n ก็คือ หก ใช่ไหมคูณด้วยซิกมา x กำลังสองซิกมา x กำลังสองคือตัวนี้ ลบด้วยซิกมา x เฉยๆ แล้วค่อยไปยกกำลังสองคือตัวนี้ แล้วก็ค่อยเอาไปยกกำลังสองอย่าลืมตรงนี้เป็นจุดคูณนะครับ จุดคูณนะตรงนี้เป็นคูณเนาะคูณหกนะคูณด้วยซิกมา y ยกกำลังสองแล้วก็ลบด้วยซิกมา y เฉยๆ ยกกำลังสองนะครับทำนู่นนี่บวกลบคูณหารตั้งสติให้ดี แล้วอย่าลืมว่ามันมี square root อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ คูณทั้งสองอันด้านล่างแล้วใส่ square root เป็นอันดับสุดท้าย สมมุติตัวอย่างนี้ตัวข้างบนเราได้ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า เนาะตัวด้านล่างที่เป็นตัวหารได้ สามพันหกร้อยยี่สิบสามจุดสามเก้าห้า ดังนั้นจากโจทย์นี้ค่า r ก็คือค่าค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันก็จึงเท่ากับจุดแปดเก้าเจ็ดนั่นเองนะครับจุดแปดเก้าเจ็ด นะก็หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าจากข้อมูลพบว่าบุคลิกภาพแบบแสดงตัวมีความสัมพันธ์ทางบวกกับยอดขายนะแล้วก็ R เท่ากับ จุดแปดเก้าเจ็ด นั่นคือพนักงานที่มีคะแนนประเมินบุคลิกภาพแสดงตัวสูง เมื่อไปวัดยอดขายแล้วเขาก็จะมียอดขายสูงเช่นเดียวกัน ลักษณะนะของเอ่อความสัมพันธ์ทิศทางของมันก็คือเป็นความสัมพันธ์ทางบวกใช่ไหมความสัมพันธ์ทางบวกนะครับ เพราะว่าค่า R นั้นเป็นบวกนะแล้วจุดแปดเก้าเจ็ดเข้าใกล้หนึ่งแสดงว่ามีความสัมพันธ์ทางบวกกันในระดับค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการวิเคราะห์ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สัน ซึ่งตัวย่อของมันก็คือ R นะครับเดี๋ยวกลับมาดูสไลด์ PowerPoint อีกรอบหนึ่งนะ นี่ก็ตัวอย่างก็เป็นเช่นเดียวกันกับสไลด์ PowerPoint นะครับในหนังสือเนาะ ทีนี้ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเป็นค่าค่าหนึ่งที่เป็นดัชนีวัดขนาดอิทธิพลของการวิจัยแบบเชิงสหสัมพันธ์ เพื่อทำให้เรารู้ว่าตัวแปรสองตัวนั้นมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ สัมพันธ์กันแบบใด แล้วความเข้มข้นของมันเนี่ยมีความสัมพันธ์ในระดับใดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีค่าสถิติอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งถ้าเราคำนวณค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถคำนวณค่านี้ได้ตามต่อเนื่องกันนะครับ ค่านี้เราเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์การทำนายนะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า coefficients of determination หรือ R กำลังสอง ดังนั้นสูตรของมันบอกว่า R กำลังสองนะครับ R กำลังสองนะ ก็แสดงว่ามันต้องเอาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเมื่อกี้ไปยกกำลังสอง ก็จะได้ค่านี้นะ สัมประสิทธิ์การทำนายก็เป็นดัชนีนะค่าขนาดอิทธิพลกลุ่มที่เราไว้วัดสัดส่วนนะ สัดส่วนของการอธิบายความแปรปรวน ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า proportion of variance นะครับนะในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของตัวแปรเชิงปริมาณสองตัวแปรนะครับ จริงๆแล้วเอ่อ R กำลังสองเนี่ยนะครับก็เป็นค่าที่ให้เรานึกถึงเอ่อ จันทรุปาคาหรือว่าสุริยปาคาก็คือดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มันกินกันใช่ไหมคำว่ากินกันก็คือ เอ่อถ้าเป็นภาษาสถิติในในแง่นี้นะสัมประสิทธิ์การทำนายก็คือเป็นสัดส่วนของการอธิบายความแปรปรวน นะครับค่า r กำลังสองจึงเป็นค่าที่แสดงถึงความแปรปรวนของตัวแปรตามที่ถูกอธิบายโดยตัวแปรอิสระ นะครับเวลาเราคำนวณ นะครับเราก็จะนำค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเนี่ยมายกกำลังสองเช่นจากตัวอย่างเมื่อกี้ นะ บุคลิกภาพแบบแสดงตัวเนี่ย มีความสัมพันธ์กับ ยอดขาย อยู่ที่ R เท่ากับจุดแปดเก้าเจ็ดใช่ไหมถ้าเราเอาจุดแปดเก้าเจ็ดเนี่ยมายกกำลังสองก็จะได้ประมาณ จุดแปดศูนย์สี่หกนะครับจุดแปดศูนย์สี่หกนะทีนี้ความหมายของคำว่าอธิบายความแปรปรวนของตัวแปรตามคืออะไร เดี๋ยวอาจารย์จะขอ อ่ะยกตัวอย่าง สมมติว่า จริงๆแล้วเราเคยเรียนเกี่ยวกับ concept ความแปรปรวนก็คือการกระจายของข้อมูลใช่ไหม อันนี้เป็นการกระจายของข้อมูลตัวแปรตามก็คือยอดขาย นะครับอาจารย์ อ่ะอีกอันนึงโอเคเป็น ความแปรปรวน หรือการกระจายของตัวแปร x ก็คือบุคลิกภาพแบบแสดงตัวหรือ extraversion นะสมมุติว่า อันนี้คือเป็นการกระจายหรือความแปรปรวนใช่ปะ สมมติว่าอาจารย์ ขอวาดมันเป็นให้มันเป็น Venn diagram คำว่า Venn diagram ไม่ใช่เวรกรรมนะแต่มันเป็นชื่อนักสถิติก็คือ V E N N นะก็ Venn diagram ลักษณะ Venn diagram ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ วงกลมวงนี้แทนถึงความแปรปรวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย นะนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วถ้าเราเรียนการแจกแจงของข้อมูลเนี่ย เต็มหนึ่งร้อยก็คือตรงนี้ใช่ไหมเออตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน นะมันก็จะทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะเต็มอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ concept ของคำว่าอธิตัวแปร x เข้าไปอธิบายความแปรปรวนของตัวแปรตามหมายความว่าอย่างไร นะตัวแปร x เข้าไปอธิบายความแปรปรวนของตัวแปรตามยกตัวอย่างเมื่อกี้ค่า r เท่ากับเท่าไหร่นะ นะครับค่า r เท่ากับจุดแปดกว่าเนาะสมมุติจุดแปดกว่าเดี๋ยวอาจารย์ขอดูหนังสือนิดนึง นะครับ ค่า R เท่ากับจุดแปดเก้าเจ็ด โอเค จุดแปดเก้าเจ็ด แล้วถ้า coefficient of determination หรือสัมประสิทธิ์การทำนาย ก็เอาตัวเนี้ยไปยกกำลังสองใช่ไหม ก็จะได้ประมาณ จุดแปดศูนย์สี่หก อ่า จุดแปดศูนย์สี่หก นะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าสมมตินะ ตัวแปรตามมีวงกลมสีแดงเนี่ยอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าตัวแปร x เนี่ยมันเข้านะ โทษที ตัวแปร x เนี่ยมันไปเข้าอธิบายความแปรปรวนของตัวแปรตามได้ประมาณร้อยละ แปดสิบจุดสี่หก อันนี้คือตัวแปร x หรือ extraversion ดังนั้นหมายความว่าอย่างไร extraversion มันก็จะเข้าไปกินนะพื้นที่ของตัวแปรตามตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมนะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ แปดสิบจุดสี่หก คำว่าตัวแปรตามสามารถอธิบายความแปรปรวน คำว่าสามารถอธิบายความแปรปรวนก็คือพื้นที่ของตัวแปร x นั้นเข้าไปกินพื้นที่ของตัวแปรตามได้ร้อยละเท่าไหร่หรือกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตัวแปร x เนี่ยสามารถทำนายหรืออธิบายตัวแปร y ได้ แปดสิบจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีกประมาณ สิบเก้าจุด สิบเก้าจุดสี่สี่ ใช่ไหม สิบเก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ไม่ได้ถูกอธิบายโดยตัวแปร x อาจจะเป็นตัวแปรอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากการวิจัยของเราสามารถอธิบายได้ นี่ก็คือเป็นคอนเซปต์ของคำว่านะสามารถอธิบายความแปรปรวน ดังนั้นยกตัวอย่างเนาะบุคลิกภาพแบบแสดงตัวสามารถอธิบายความแปรปรวนของยอดขายได้ประมาณ สี่ แปดสิบจุดสี่หก ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้พื้นที่ถ้าเต็มร้อยอยู่มีอยู่ แปดสิบจุดสี่หก เหลือพระจันทร์เสี้ยวตรงนี้อีกนิดหน่อยก็คือไม่สามารถอธิบายได้จากตัวแปร x มีอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดห้าสี่ นะครับ เมื่อกี้อาจารย์ตัวเลขข้างหลังอาจารย์สอนผิดนะ อันนี้ตัวเลขที่ถูกต้องคือ สิบเก้าจุดห้าสี่ นะครับ เป็นตัวแปรอื่นที่อยู่นอกเหนือในการอธิบาย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าค่าสัมประสิทธิ์การทำนายยิ่งมาก แสดงว่าตัวแปร x เนี่ยก็ย่อมมีความสัมพันธ์กับตัวแปร y ในระดับมากใช่ไหมนะครับ ดังนั้นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ถ้าตัวแปร x กับตัวแปร y มันไปกินพื้นที่กันมาก สมมุติอันเนี้ย มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย นะ เมื่อเทียบกับแบบนี้ นะ x กับ y อันนี้อาจจะเป็นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย จะเห็นได้ว่าแน่นอน scenario อันข้างบนเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าตัวแปรสองตัวนั้นมีความสัมพันธ์กันมาก มันติดกันนะ แต่ถ้าอันข้างล่างเนี่ยก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์กันน้อย เกยกันน้อยนะ หรือเกี่ยวข้องกันน้อย เป็นต้นนะครับ โอเค นะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่าง แต่อย่างไรก็ตาม อ่า อาจารย์ก็จะมี การแปลผลค่าขนาดอิทธิพลของความสัมพันธ์นะ ถ้า เป็นค่า R หรือค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคะแนนที่คำนวณได้ ค่าขนาดอิทธิพลได้ประมาณจุดหนึ่งเนี่ย แสดงว่ามีความสัมพันธ์ในระดับต่ำหรือระดับน้อย แต่ถ้าประมาณจุดสามแสดงว่ามีความสัมพันธ์ระดับปานกลาง ถ้าจุดห้าแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ระดับสูงหรือระดับมากนะครับ แต่ถ้าค่าเอาค่านี้มายกกำลังสอง เราก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์การทำนายที่ สอนเมื่อกี้ใช่ไหม x มันไปกินพื้นที่กับ y หรืออธิบายความแปรปรวนของ y ได้ร้อยละเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเป็นจุดหนึ่ง จุดศูนย์หนึ่งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์ระดับต่ำ ถ้าจุดศูนย์เก้าก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ระดับปานกลาง แต่ถ้าจุดสองห้าก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ก็ระดับสูงหรือระดับมากนะ นี่ก็คือเป็นการแปลผลค่าขนาดอิทธิพลของความสัมพันธ์ของโคเฮนส์ที่เขาได้ลองกำหนดไว้นะครับ โอเค ดังนั้น บทที่สิบ อาจารย์ก็คิดว่า อาจารย์ได้สอนมาครอบคลุมเพียงพอแล้วนะครับ ก็หวังว่านักศึกษาจะกลับไปทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง ให้แก่พวกเรานะครับ